สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวสาร AI น่าสนใจจากAI Weekly Digest สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกรกฎาคมกันนะครับ มีหลายเรื่องที่แบบว่าต้องคุยกันเลย เป้าหมายก็คือมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญทำความเข้าใจว่ามีอะไรอัปเดต แล้วมันส่งผลยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เราได้มานี่แหละครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลย GPT 4.5 Turbo ของ OpenAI อื้อหือเขาว่าเร็วขึ้นตั้ง 2 เท่าเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เร็วขึ้นเยอะมากจริง ๆ นึกภาพตามแล้วแบบการโต้ตอบมันจะแทบจะทันทีเลยนะคะ
เกือบจะเรียลไทม์เหมือนคุยกับเพื่อนจริง ๆ เลยนะครับ มันคงเปลี่ยน feel การใช้งานไปเลย
อืม มันไม่ใช่แค่ตัวเลขความเร็วค่ะ แต่มันคือประสบการณ์ที่ลื่นไหลขึ้นมากๆ อย่างที่ว่าเลยค่ะ เหมือนมีคู่คิดที่ตอบสนองทันใจจริง
แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ด้วยนะ คือเขาว่ามันเข้าใจน้ำเสียงอารมณ์ได้ดีขึ้นด้วย แบบสั่งให้ตอบติดตลกหรือจริงจังก็ทำได้
ๆ อ่า ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
แล้วยังปล่อยให้ธุรกิจปรับแต่งโมเดลให้เข้ากับงานเฉพาะทางได้อีก แบบนี้ AI มันจะยิ่งเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นไหมครับ
มีแนวโน้มสูงเลยค่ะ การที่ AI เข้าใจบริบททางอารมณ์ได้ดีขึ้นเนี่ย มันเปิดประตูสู่การใช้งานที่หลากหลายขึ้น เป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วย คือจากแค่เครื่องมือตอบคำถามเฉยๆ ก็อาจจะกลายเป็นเหมือนผู้ช่วยที่เข้าใจเรามากขึ้นได้ นี่เป็นการยกระดับที่น่าจับตาจริง ๆ ค่ะ
ขยับมาดูฝั่ง Google บ้าง มีโมเดลใหม่ Gemini เปิดรุ่นเบต้าให้นักพัฒนาลองแล้วนะครับ
อ๋อ Gemini ใช่ไหมคะ เห็นว่าในวงการนักพัฒนาเขาตื่นเต้นกันมากเลย
ใช่ครับ คาดกันว่าจะเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ GPT เลยทีเดียว
อืม สิ่งที่ทำให้ Gemini น่าสนใจนะคะ คือจุดแข็งเรื่องการประมวลผลข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งพร้อมกันได้ค่อนข้างแม่นยำ แล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยที่เขาเน้นเป็นพิเศษ เพื่อลดโอกาสเกิดข้อผิดพลาด หรือว่าพวกเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอะค่ะ
อ๋อ หมายความว่า Google พยายามจะสู้ได้เรื่องความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัยอะไรแบบนี้
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ การเน้นจุดนี้อาจเป็นกลยุทธ์สำคัญเลย โดยเฉพาะกับกลุ่มลูกค้าองค์กรที่แบบต้องการความเป๊ะ ความปลอดภัยสูงๆ เห็นว่าตัวเต็มจะมาไตรมาส 4นู่นเลยค่ะ ถ้าเปิดตัวมาจริงตลาด AI คงแบบคึกคักแข่งกันดุเดือดกว่านี้อีกเยอะเลย
แต่พอพูดถึง AI เก่งๆ เนี่ย มันก็อดนึกถึงอีกด้านไม่ได้นะครับ อย่างเรื่อง Llama 3 ของ Meta ที่มีข่าวว่าถูกเอาไปทำ Deepfake นักการเมือง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนเลย
สื่อปลอมที่ดูเหมือนจริงมากๆอะครับ
ค่ะ นี่เป็นความท้าทายที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มันทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ การสร้าง Deepfake ที่เนียน ๆ เนี่ย มันกระทบความน่าเชื่อถือของข้อมูลโดยตรงเลย แล้วก็อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความเข้าใจผิดได้ง่ายมาก Meta เองเขาก็ออกมายอมรับนะคะ แล้วก็บอกว่ากำลังพัฒนาระบบตรวจจับควบคุมอยู่
แต่การควบคุมมันคงยากมากเลยใช่ไหมครับ เพราะโมเดลมันก็ปล่อยออกไปแล้ว
ใช่ค่ะ ยากมาก มันเหมือนดาบสองคมเลยการเปิดกว้างให้นักพัฒนาเข้าถึงได้ มันก็ดีทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ ๆ แต่มันก็เปิดช่องให้คนเอาไปใช้ในทางที่ผิดด้วย เรื่องนี้มันสะท้อนเลยนะคะว่า เราต้องรีบหาจุดสมดุลระหว่างการพัฒนาเทคโนโลยี กับการกำกับดูแลด้านจริยธรรมความปลอดภัย ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทุกค่ายต้องเจอเหมือนกันหมด
เปลี่ยนเรื่องมาดูอะไรที่ช่วยคนทำงานสร้างสรรค์บ้างดีกว่าครับ มีเครื่องมือใหม่ชื่อ Prompt Lens เขาเปรียบเหมือนแว่นขยายเลยนะ ช่วยวิเคราะห์ปรับปรุง prompt ที่เราสั่ง AI แบบ real time
โอ้โห Prompt Lens อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะหัวใจสำคัญของการใช้ AI ให้ได้ผลดีเลย คือการเขียน prompt ที่ดีๆ เนี่ยแหละ การมีเครื่องมือมาช่วยวิเคราะห์ให้คำแนะนำแบบทันทีแบบนี้ น่าจะช่วยประหยัดเวลาลองผิดลองถูกไปได้เยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เขาบอกว่ามันช่วยชี้จุดที่ควรแก้ แนะนำคำหรือโครงสร้างที่ดีกว่าเดิม แถมยังเก็บ feedback ช่วยให้เราเก่งเรื่องเขียน prompt ขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย
โห ถือว่าตอบโจทย์pain point คนทำงานกับ AI เลยนะคะ เพราะหลายครั้งเราก็แบบไม่แน่ใจว่าทำไมผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่คิด การมีผู้ช่วยวิเคราะห์ prompt แบบนี้น่าจะช่วยยกระดับคุณภาพงาน แล้วก็ทำให้ทำงานกับ AI ได้มีประสิทธิภาพขึ้นจริง ๆ อาจจะเป็น game changer ให้ creator หลาย ๆ คนได้เลยค่ะ
แล้วสำหรับคนทั่วไปล่ะครับ ที่เริ่มเอา AI มาช่วยทำงานเนี่ย จะรู้ได้ยังไงว่า เออ มัน work จริง มี 5 สัญญาณที่เขาว่าน่าสนใจครับ อย่างแรกเลยคือ เวลาทำงานบางอย่างมันลดลงไหม พวกงานซ้ำๆ routine routine นะครับ
อ่า อันนี้น่าจะเห็นชัดเจนที่สุดเลยนะคะ ถ้า AI ช่วยจัดการเอกสาร ตอบอีเมล หรือสรุปข้อมูลได้เร็วขึ้นเนี่ย เวลาเราก็จะเหลือไปทำอย่างอื่นที่ซับซ้อนกว่าได้
ข้อ 2 คือ คุณภาพงานโดยรวมดีขึ้นไหม เช่น ได้ข้อมูลเชิงลึกแม่นยำขึ้น ข้อผิดพลาดน้อยลง
อืมอืม
ข้อ 3 จัดการงานหลายอย่างพร้อมกันได้ดีขึ้นหรือเปล่า
ข้อนี้ก็น่าสนใจค่ะ เพราะ AI มันทำงานเบื้องหลังหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ใช่ไหมคะทำให้เราโฟกัสงานตรงหน้าได้ดีขึ้น เหมือนมีผู้ช่วยหลายคนเลย
สุดท้ายข้อ 5 ครับ รู้สึกมั่นใจมากขึ้น เครียดน้อยลงไหม เพราะมี AI ช่วยแบ่งเบาภาระไป
ถ้าเริ่มเห็นสัญญาณพวกนี้นะคะ ก็พอจะบอกได้ว่า AI ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือธรรมดาแล้วล่ะ แต่เริ่มขยับมาเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานหรือพันธมิตรที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของเราได้จริง ๆ เป็นภาพที่น่าสนใจนะคะ ของการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีในอนาคต
สรุปจากที่เราคุยกัน เจาะลึกข้อมูลวันนี้ ก็เห็นชัดเลยนะครับว่า AI นี้ก้าวหน้าไปเร็วมาก ทั้งเรื่องความเร็ว ความสามารถที่ซับซ้อนขึ้น การแข่งขันก็ดุเดือด มีเครื่องมือใหม่ๆ ออกมาตลอด แต่ในขณะเดียวกัน ความท้าทายเรื่องการควบคุม เรื่องจริยธรรม มันก็ใหญ่ขึ้นตามไปด้วย เป็นสองด้านที่ต้องเดินหน้าไปพร้อมๆ กันจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามชวนคิดส่งท้ายที่น่าสนใจนะคะว่าเมื่อ AI มันพัฒนาจนสามารถเข้าใจแล้วก็ปรับตัวตามอารมณ์ความรู้สึกของเราได้มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เส้นแบ่งระหว่างการเป็นแค่เครื่องมือกับการเป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะไปถึงขั้นเป็นเพื่อนจริง ๆ เนี่ย มันจะเริ่มเลือนลางไปแค่ไหน แล้วเราควรจะเตรียมตัวรับมือกับความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนี้กันยังไงดีคะ